รถแทรกเตอร์ New Holland 2026 ได้รับการออกแบบมาเพื่อมอบสมรรถนะและความน่าเชื่อถือที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกษตรกรและมืออาชีพด้านการเกษตรที่ต้องการเครื่องจักรที่สามารถรับมือกับงานหนักได้อย่างง่ายดาย รุ่นใหม่นี้ผสานวิศวกรรมสมัยใหม่เข้ากับเทคโนโลยีที่ใช้งานง่ายทำให้รถแทรกเตอร์มีทั้งพลังและประสิทธิภาพสูง หัวใจสำคัญของรถแทรกเตอร์ New Holland 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ให้กำลังแรงม้าที่น่าประทับใจพร้อมกับความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษล่าสุด และทำงานได้อย่างราบรื่นแม้ในสภาพที่ต้องรับน้ำหนักมาก ระบบเกียร์ของรถแทรกเตอร์ได้รับการปรับปรุงให้มีตัวเลือกเกียร์มากขึ้น เพื่อให้ควบคุมได้ดียิ่งขึ้น และมีความยืดหยุ่นในการใช้งานด้านการเกษตรที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการไถการพรวนการขนย้ายหรือการเก็บเกี่ยวรถแทรกเตอร์คันนี้ทำได้ทั้งหมด ระบบไฮดรอลิกขั้นสูงช่วยให้ติดตั้งและใช้งานอุปกรณ์เสริมได้อย่างราบรื่น ความสามารถในการยกน้ำหนักเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้สามารถจัดการกับอุปกรณ์ขนาดใหญ่และน้ำหนักมากได้ห้องคนขับได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสบายและประสิทธิภาพในการทำงาน ภายในประกอบด้วยเบาะนั่งตามหลักสรีรศาสตร์ แผงควบคุมที่ใช้งานง่ายและทัศนวิสัยที่ดียิ่งขึ้นเพื่อการทำงานที่ปลอดภัย ระบบปรับอากาศและทำความร้อนก็ได้รับการปรับให้เหมาะสมเพื่อให้ทำงานได้อย่างสะดวกสบายในทุกสภาพอากาศ หน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลการทำงานของรถแทรกเตอร์แบบเรียลไทม์เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ รถแทรกเตอร์ยังสามารถติดตั้งระบบ GPS และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็นอุปกรณ์เสริมเพื่อรองรับการเกษตรแม่นยำและลดการทำงานซ้ำซ้อน รถแทรกเตอร์ New Holland 2026 สร้างขึ้นบนโครงสร้างที่แข็งแกร่งเพื่อความทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนาน ยังได้รับการออกแบบให้ยึดเกาะได้ดีและลดการกดทับหน้าดิน ช่วยรักษาสุขภาพของพื้นที่เพาะปลูกและให้แรงดึงที่ยอดเยี่ยม การบำรุงรักษาทำได้ง่ายด้วยจุดบริการที่เข้าถึงได้สะดวกและระบบวินิจฉัยที่แจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่อพบปัญหาก่อนที่จะกลายเป็นปัญหารุนแรง การออกแบบของรถแทรกเตอร์ New Holland 2026 สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความทันสมัย มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นในท้องนา เกษตรกรจะประทับใจกับสมรรถนะความสะดวกสบายและความประหยัดที่รถแทรกเตอร์คันนี้มอบให้ ราคาเริ่มต้นของรถแทรกเตอร์ New Holland 2026 อยู่ที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการเลือกอุปกรณ์และฟีเจอร์เสริม หากคุณต้องการติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์คันนี้และรับชมการทำงานจริง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวและข้อมูลใหม่ๆ นี่คือ Drive Vision ที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลเชิงลึกและความคิดเห็นตรงไปตรงมาสำหรับรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลการเกษตรรุ่นใหม่ๆ โปรดติดตามรับชมวิดีโอดีๆจากเราต่อไป